ไข่ตุ๋นเนื้อนุ่มเนียนเด้งทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับมีเพื่อนๆสอบถามมันเข้ามาเยอะเลยว่าทำไข่ตุ๋นยังไงให้เนื้อออกมาเนียนๆนุ่มๆครับผมวันนี้มาลองกันดูครับเริ่มจากนะครับผมจะตอกไข่ไก่สักหกฟองหรือห้าฟองก็ได้นะครับปรุงรสด้วยนะครับผงปรุงรสแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นน้ำมันหมูยิ่งดีครับตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวเป็นเนื้อเดียวกันและก็นำมากองกับผ้าขาวบางเลยแบบนี้แหละครับรับรองว่าเนื้อเนียนแน่ๆเลยและเราก็จะเติมน้ำลงไปถ้ายิ่งเป็นน้ำซุปก็ยิ่งดีครับวันนี้ใส่เนื้อสัตว์อีกสักนิดหนึ่งด้วยหมูสับนะครับและค่อยๆคนนะครับเพื่อให้หมูสับแตกตัวกันหลังจากนั้นเราจะหาฟอยล์มาปิดนะครับเวลาที่ไปนึ่งเนี่ยนะครับน้ำจะได้ไม่หยดลงไปทำให้ผิวหน้าไข่เราไม่สวยครับและเสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งเลยนึ่งมาสักพักหนึ่งนะครับสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับให้เปิดออกมาแล้วก็โรยด้วยต้นหอมสักนิดนึงปิดฝาอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ตัวต้นหอมเนี่ยสลดสักหน่อยเพียงเท่านี้ก็ได้ไข่ตุ๋นแล้วล่ะครับไข่ตุ๋นไม่ยากลองทำกันดูนะครับ